สุทิเตโหตุ สัพพรา กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ อารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤตเอาละวันนี้อารามออนไลน์จะมาชวนคุยถึง วิธีฝึกคนของพระพุทธองค์ จากเกสีสูตร พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงวิธีที่พระองค์สอนคนเอาไว้ ในเกสีสูตร พระสูตรนี้มีเรื่องราวว่าอย่างไรเดี๋ยวนิมนต์พระวิทยากรทั้งสองรูป มาเล่าให้ญาติโยมฟังแล้วเราก็จะได้วิเคราะห์กัน ว่าหลักในการสอนคน ของพระพุทธองค์นั้นเป็นอย่างไร แล้วเราทั้งหลายจะเอามาใช้ ในการสอนตัวเอง สอนลูกสอนหลาน หรือ สอนลูกศิษย์ลูกหา ถ้าเป็นในองค์กรในบริษัท ก็เอามาสอนพนักงานก็ได้ เอาละเบื้องต้นเรามาฟังก่อน ว่าภาพรวมของพระสูตรนั้นเป็นอย่างไร นิมนต์ท่านอารยัน แบ่งปันให้ญาติโยมได้ฟัง
พระสูตรที่ชื่อว่าเกสีสูตรนี้เนี่ยเป็นชื่อของชายที่ชื่อว่าเกสีเขาเป็นอะไรเขาเป็นสารถี สารถีแปลว่าอะไรแปลว่า driver คือคนขับ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีรถ จึงขับม้า ถึงเรียกว่าเป็นคนขับม้า เมื่อขับม้าสารถีหรือผู้ขับม้าเนี่ยก็ได้เป็นผู้ฝึกม้าด้วย วันหนึ่งสารถีชื่อว่าเกสีเนี่ยซึ่งเป็น driver เป็นเทรนเนอร์เป็นคนฝึกม้าเป็นคนขับม้าเนี่ยก็ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถามพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงมีวิธีฝึกคนฝึกลูกศิษย์ลูกหายังไง พระพุทธองค์ก็ถามเกสีว่าแล้วท่านล่ะ ท่านเป็นสารถีผู้ฝึกม้านั่นก็คือฝึกม้าป่าให้กลายเป็นม้าเชื่องเหมือนตุ๊กตาเลยบอกให้ไปทางไหนก็ไปท่านเนี่ยเป็น trainer of the horse เป็นเทรนเนอร์ของม้าทั้งปวงเลยฝึกยังไงล่ะ สารถีก็บอกว่าผมเนี่ยก็ฝึกหลายวิธีเลยทั้งใช้ความรุนแรงใช้วิธีละม่อมนั่นก็คือวิธี soft แล้วก็ทั้งรุนแรงทั้งละม่อมด้วยกัน พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าเราก็เหมือนกัน เราก็ใช้วิธีฝึกศิษย์ ฝึกบุรุษทั้งด้วยวิธีละม่อมที่เรียกว่าวิธีที่อ่อนโยน เป็นวิธี soft และก็วิธีที่รุนแรง ใช้ความรุนแรงด้วย และก็ทั้งความรุนแรง ทั้งละม่อม ทั้งใช้ความรุนแรง ทั้งอ่อนโยน เราฝึกลูกศิษย์เรา3วิธีเหมือนกัน 3วิธีเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกนายสารถีนั่นแหละ ที่ชื่อว่าเกสี driver the trainer of the horse คนฝึกม้านั่นแหละ ว่าเราก็ใช้3วิธีนี้เช่นกัน ดังนั้นรายละเอียด3วิธีมีอะไรบ้าง ละม่อมเป็นยังไง รุนแรงเป็นยังไง ทั้งรุนแรงและละม่อมเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้ฟังจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระเมธีวชิโรดมกันนะ
เดี๋ยวให้ดร.สันทัศน์มาเติมนะ ท่านอาจารย์ปูพื้นไปแล้ว ว่าพระพุทธองค์ สอน คนอย่างไร โดยที่พระองค์ ได้ยกเอาตัวอย่างการฝึกม้า ของนาย เกสี คือนายเกสีเนี่ยเวลาแกฝึกม้านะแกใช้3วิธีด้วยกัน1ละมุนละไม หรือวิธีแบบอ่อนโยน2วิธีรุนแรงคือต้องลงแส้กันบ้าง และ3ละมุนละไม และอ่อนโยน หรือละมุนละไม ผสมกับรุนแรง3วิธีนี้นายเกสีใช้ฝึกม้า พระพุทธองค์ก็ถามต่อไปว่าเกสี ถ้าเธอฝึกม้าโดยละมุนละไม แล้วไม่ได้ผลเธอก็ใช้วิธีรุนแรง จึงได้ผลแต่ว่า ถ้ารุนแรงก็ตาม ละมุนละไมก็ตาม ผสมกันแล้ว ก็ยังไม่ได้ผล เธอทำอย่างไรกับม้าของเธอ นายเกสีก็บอกว่า ถ้าฝึกทุกๆวิธีแล้วนะ ทั้งละมุนละไม ทั้งรุนแรง และทั้งรุนแรงและละมุนละไมผสมกัน ม้าตัวนั้นก็ยังไม่ยอมรับการฝึก ก็ยังเป็นม้าพยศอยู่ หม่อมฉัน ก็ฆ่าสิ พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ได้ฟังแล้ว ทรงแย้มพระสวน นายเกสีก็ย้อนถามว่า แล้วพระองค์ล่ะทรงฝึกยังไงลูกศิษย์ของพระองค์ พระพุทธองค์ก็บอกว่าเกสีเราก็ฝึกคนเหมือนที่เธอฝึกม้านั่นแหละ คนบางคน ว่านอนสอนง่ายเราก็ใช้วิธีละมุนละไมไม่ต้องพูดมาก บอกว่าอะไรดีเขาก็ทำอะไรชั่วเขาก็เว้น ส่วนคนบางคนนั้นพูดดีๆไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็ต้องรุนแรงเหมือนกัน ชี้ให้เห็นว่าถ้าเธอทำบาปทำกรรม นรกก็รอเธออยู่นะ เธอจะเดือดเนื้อเธอจะร้อนใจในชีวิตนี้ ล่วงลับดับขันแล้วก็ทุกขติ เป็นสิ่งที่เธอจะได้รับแน่นอนนี่คือรุนแรง และบางคนเราก็ทั้งละมุนละไม และรุนแรงผนวกกัน นายเกสีก็ถามว่าแต่ถ้าบางคนเขาไม่ยอมรับการสอนล่ะพระพุทธเจ้าข้า พระองค์จะทรงทำอย่างไร พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า เกสี ถ้าเราทำทุกวิถีทางแล้วนะ ก็ยังฝึกไม่ได้ เขายังไม่ทิ้งพยศไม่ลดมานะไม่ละทิฏฐิ เราก็ฆ่าเหมือนเธอนั่นแหละ นายเกสีได้ฟังอย่างนี้ ฉงนใจมากถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์เป็นสมณะ พระองค์ฆ่าลูกศิษย์ได้ยังไง เรื่องนี้เป็น ภาษาธรรม แต่นายเกสีเข้าใจเป็นภาษาคนว่าพระพุทธองค์นั้นจะทรงฆ่าคนจริงๆดังนั้นคำว่าถ้าฝึกอย่างไรก็ไม่ยอมรับการฝึก พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าเราก็ฆ่าเหมือนกัน ความหมายในภาษาธรรมคืออะไร นิมนต์ดร.สันทัศน์ มาไขให้กระจ่างนิมนต์ครับ
พระสูตรนี้เนี่ยจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้แหละคุณโยม ก็คือการที่ ทำให้ถ้าสอนทั้งสองวิธีนะทั้งสามวิธีรวมกันแล้วไม่ได้ ก็จะฆ่าทิ้งนะฆ่าทิ้งในอริยวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือไม่สอน นั้นการไม่สอนก็คือการฆ่าทิ้ง ในรูปแบบของพระอริยวินัยนะ อย่างเช่น บุคคลที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงให้เห็นว่าการฆ่าทิ้งในอริยวินัยนั้น ก็คือพระฉันนะนะ ฉันนะเนี่ยถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น driver นะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือในอดีตนั้นเป็น driver ของ เจ้าชายสิทธัตถะนะ เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จออกผนวดนะหรือว่าเสด็จออกเพื่อที่จะมาบำเพ็ญ เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยนั้น นายชนะนี่แหละเป็นผู้ที่ขับม้านะเป็นนายสารถี ได้นำ ม้ากันทกะนะเดินทางหนีออกพระราชวังตามพุทธประวัติ และด้วยความ ใกล้ชิด เมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ทะนงตนหลงตนเองผิดว่า เราเนี่ยนะ เป็นผู้ที่ใกล้ชิดเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งเป็นฆราวาส ได้เป็นนายสารถี ให้กับเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะนี้ ก็เลย สำคัญตนเองผิดนะว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอย่าทำอะไรก็ได้นั่นคำสั่งสอนคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นายฉันนะในสมัยก่อนกับพระฉันนะปัจจุบันก็ไม่ปฏิบัติตามนะจนในที่สุดนะก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพานเพราะว่าเกินกว่า ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเยียวยาและก็สั่งสอนได้ก็เลยให้บอกว่าให้ฆ่าทิ้งโดย ให้พระสงฆ์ทั้งหมด ไม่ สนใจแล้วก็ไม่สั่งไม่สอนไม่ตักเตือนนะนี่คือรูปแบบของการฆ่าทิ้งในอริยวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจุดไคลแม็กซ์มาอยู่ตรงนี้นะลองดูว่าใครที่ทำวิธีการทั้ง3วิธีนั้นไม่สำเร็จก็จะมีครูบาอาจารย์ฆ่าทิ้งเช่นเดียวกัน
ดร.สันทัดก็บอกไปแล้วว่า พระฉันนะนั้นก็เป็นตัวอย่างของคนที่พระพุทธองค์ทรงฆ่า คำว่าฆ่าก็คืออิกนอไปเลยนะ
คือปฏิเสธเลย
ก็คือเหมือนกับว่ามองพระฉันนะเป็นสุญญากาศเลย
ครับ
ก็ มีอยู่ก็เหมือนไม่มีใช่ไหม
ครับ
เวลามองก็มองข้ามหัวเลย ปล่อยเลยว่าจะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไปจะทำอะไรก็ทำ up to you แล้วแต่คุณเถอะนะพระฉันนะจึงเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่พระพุทธองค์นั้น ทรงใช้คำว่าฆ่าในอริยวินัย คำว่าฆ่าก็คือหันหลังให้เลย ในเมื่อทิฏฐิหนาตัณหาแน่นไม่ยอมรับพระธรรมคำสอน ก็ปล่อยไปเลยนะไม่ต้องสนใจไม่ต้องให้ค่าไม่ต้องให้ความสำคัญ จะอยู่จะกินจะใช้ชีวิตยังไงก็ปล่อยไป มีตัวตนอยู่มีชีวิตอยู่แต่ก็ไม่มีตัวตนอีกต่อไป นี่คือการลงทัณฑ์แบบผู้ดี คือการ ไม่ให้ความสำคัญอีกต่อไป ถามว่าแล้วเรื่องนี้มันได้ผลหรือไม่ คำตอบก็คือได้ผลแน่นอน เพราะหลังพุทธปรินิพพานแล้ว พระฉันนะก็รู้สึกว่าเอ๊ะ พระสงฆ์ทั้งนั้นเนี่ยทำไมไม่มีใครคุยกับท่านเลย ท่านอยู่ในวัด แต่ไม่มีความหมายเลยกลายเป็นสุญญากาศ ก็เลยไปถามพระอานนท์ ว่าอานนท์ทำไมไม่มีใครคุยกับผมเลย พระอานนท์ก็บอกอ๋อพระพุทธองค์ทรงสั่งไว้ ว่า ท่านน่ะนะอยากจะใช้ชีวิตยังไงก็ตามสบายเลย อ้าวอานนท์ผมผิดอะไร พระอานนท์ก็บอกว่า ก็ท่านน่ะไม่ยอมรับพระธรรมคำสอนพระพุทธองค์ก็เลยปล่อยท่านไง เอาตามที่ท่านต้องการเลยจะอยู่จะย้ายไปจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่ พอพระฉันนะ รู้ว่าพระพุทธองค์ทรงสั่งลงพรหมทัณฑ์ คือทัณฑ์แบบผู้ดีอย่างนี้นะ ท่านเสียใจมาก ท่านตื่นรู้ขึ้นมาเลยว่า สงสัยเรานี่มันคงแย่จริงๆแย่จนขนาดพระพุทธองค์ก็ยังทรงทนไม่ไหว จึงสั่งลงทัณฑ์เราบอกว่าพระสงฆ์ทั้งปวงอย่ามายุ่งกับเรา พอท่านได้รู้เบื้องหลังพฤติกรรมของพระทั้งหลายเนี่ย ท่านก็ตื่นรู้ขึ้นมา แล้วตั้งแต่นั้นท่านละอายแก่ใจมากว่าทำให้พระพุทธองค์ ทรงไม่สบายพระทัย เดชะบุญท่านยังมีความละอายชั่วกลัวบาป ตั้งหน้าตั้งตาเปลี่ยนตนเป็นคนใหม่ ขอรับโอวาทจากพระอานนท์และพระผู้ใหญ่ทั้งหลายไปฝึกหัดปฏิบัติตนไม่ช้าไม่นานก็ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน นี่คือตัวอย่างของการฆ่าในอริยวินัยถือว่าเป็นการลงทัณฑ์แบบผู้ดีแบบชนชั้นสูงชนที่มีอารยธรรม เป็นการลงทัณฑ์โดยไม่ใช้ความรุนแรง ทางกายแต่เป็นการลงทัณฑ์โดยเป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยา ซึ่งกรณีนี้ถือว่าได้ผลดีมากนะเพราะว่าเมื่อพระฉันนะรู้แล้วว่าพระพุทธองค์ทรงสั่งลงทัณฑ์ตัวเองเอาไว้ ในที่สุดก็ตื่นรู้และกลับตัวกลับใจได้ก็นับว่าเป็นโชคของท่านแต่คนบางคนในโลกนี้ บางคนนะทิฏฐิหนาตัณหาแน่น ครูบาอาจารย์สอนไม่ได้ สุดท้ายครูบาอาจารย์ก็ต้องบอกว่า ปล่อยเขาไป นะปล่อยเขาไปคนอย่างนี้ก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาถามท่านอารยันดีกว่า ท่านอารยันทุกวันนี้ก็เปิดหลักสูตรสอนสมาธิภาวนาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ น่าจะมีประสบการณ์ว่าลูกศิษย์ของท่านถ้าไม่ฟังนะท่านอารยัน ใช้วิธีไหนบ้างในการสอนลูกศิษย์นิมนต์ครับ
ก็ มีลูกศิษย์หลากหลายรูปแบบนะครับที่ได้พบเจอ แต่ในเคสที่ถ้าลูกศิษย์ไม่ฟังใช่ไหมครับ ถ้าไม่ฟังเนี่ยผมจะใช้วิธีน้ำร้อนปลาเป็นครับ น้ำเย็นปลาตาย น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นเนี่ยปลาตาย ผมใช้น้ำร้อนสาดเลยครับ สาดยังไง คือผมจะใช้คำพูดรุนแรง ใส่ อาจจะคำพูดรุนแรงหน่อย ขึ้นเสียงหน่อย เพราะบางคนเนี่ยติดวิปัสสนูปกิเลส คือกิเลสชั้น first class คิดว่าเป็นของดีงามแต่ยังเป็นกิเลสอยู่เนี่ย ผมก็ทำให้เขาตกใจ คือใช้น้ำร้อนราดเลยครับ พูดตรงๆ บางครั้งอาจจะดูเหมือนด่านะแต่ให้เตือนสติเขาไม่โกรธครับ
แล้วเขาไม่โกรธเหรอ เขาไม่โกรธเราเหรอ
บางคนเนี่ย ร้องไห้เลย บางคนเนี่ยขอบคุณที่ช่วยเตือนสติเขา บางคนหลงมากๆเลย จนผมเนี่ยคำด่านะครับ คำด่าเป็นตัวปลุกสติเขา ทำให้เขาเนี่ยตื่นรู้ ทำให้เขากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่อยู่กับความหลง ไม่อยู่กับความโกรธ ความเสียใจ หรืออารมณ์ที่ไปติดอยู่ เทคนิคที่ใช้แล้วได้ผลก็คือวิธีนี้ครับ น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตาย เพราะบางครั้งพูดดี พูดแบบอ้อมค้อม ใช้คำพูดซอฟๆลูกศิษย์บางคนเนี่ย ตายครับ ไม่ได้เป็น แต่ก็เลยใช้น้ำร้อนราดโดยใช้คำพูดที่ฉุดเขาขึ้นมา ตรงนี้ครับเป็นเทคนิคที่ได้ผลดีครับ
ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะ สมัยที่ผมอยู่กรุงเทพ ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งมาขออาศัยอยู่ด้วย ผมก็บอกให้ดูหนังสือใกล้สอบแล้วก็ไม่ฟัง นะไปบิณฑบาตนะได้เงินได้ทองมาก็ไปซื้อเครื่องเสียง ไปซื้อเทป แล้วก็มาต่อตู้ใช้ด้วยตนเองเลยนะดร.สันทัศน์ จะดูหนังจะฟังเพลงอย่างเดียวไม่สนอกไม่สนใจวันหนึ่งผมก็เรียกมาตำหนิ ว่าถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวก็สอบตก สอบตก ก็หมดอนาคต นี่อีก2 เดือนจะสอบแล้วนะทำไมไม่ทุ่มเทล่ะ ในข้อสอบเขาคงไม่ถามหรอกว่า ใคร ศิลปินคนไหน ออกอัลบั้มชื่ออะไรแล้วร้องเพลงอะไร เพลงไหนซิงเกิลไหนได้รับความนิยมสูงสุดเขาคงไม่ถามอย่างนี้หรอก เพราะฉะนั้นมีเวลา2 เดือนไปตั้งใจอ่านหนังสือสอบเสีย ผมก็สอนของผมดีๆอย่างนี้นะ เณรรูปนั้นลุกขึ้นยืนจังก้าต่อหน้าเลย <laughs> พูดขึ้นมาว่าหลวงพี่จะซัดกับผมไหม ตัวต่อตัวก็ได้นะ <laughs> ผมจะดูหนังจะฟังเพลงมันเรื่องของผมอะ ไม่เกี่ยวอะไรด้วย <laughs> แล้วเขาก็ยืนรอรับคำท้าเลยนะ ตั้งแต่นั้นมาวันรุ่งขึ้น เขาก็ไม่ทำหน้าที่อะไรอีกเลย ปัดกวาดเช็ดถูกุฏิก็ไม่ทำแล้วไม่ทำปล่อยปละละเลยทุกอย่าง นะเคยไปบิณฑบาตทุกเช้าก็ไม่บินแล้ว ก็เรียกว่าทำสวนทางทุกอย่างเลย ผมก็เลยบอกว่า let it be นะ
ครับ Let it be
<laughs> let it be ใช่ไหม
ครับ Let it be
เอาเถอะนะ <laughs> เอาที่สบายใจ <laughs> let it be โยมไปแปลเอาแล้วกันนะ ก็ปล่อยเลย ก็ปรากฏว่าในที่สุดก็สอบตกจริงๆ พอสอบตกก็ขายหน้ามากสึกนะ
ครับ
ลาสิกขาก็หายไป หายไปจน 2-3 ปีก็กลับมาเช้าวันหนึ่งผมตื่นมา ผมจะไปบิณฑบาตก็มาร้องไห้อยู่หน้าห้อง มาสารภาพว่าไปทำงานที่ไหนก็ถูกเขาไล่ออก เพราะอะไร ก็ไม่มีความรู้ไง ไม่มีความรู้ และที่สมสารกลับมานี่ก็คือจะมาขอยืมเงิน <laughs> ผมก็เลยบอกว่า ฟังนะลูกให้ยืมก็ได้ แต่ไหนบอกมาก่อน ว่าทำไมชีวิตเธอมันถึงเป็นอย่างนี้ เขาก็เลยนั่งร้องไห้แล้วก็สารภาพว่า ขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านั้นทำกิริยาที่ไม่สุภาพ และเมื่อลาสิกขาออกไปก็ได้เห็นแล้วว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายจริงๆเห็นไหม นี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างของลูกศิษย์ที่ว่าถ้าเราสอนโดยละมุนละไมไม่รับ ก็ต้องสอนโดยวิธีรุนแรง คือพูดกันอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องถนอมน้ำใจ ถ้าทำทั้งสองวิธีทั้งละมุนละไมชี้เหตุชี้ผล รุนแรงคือใช้วาจาที่จี้ไปถึงใจแล้วก็ยังไม่รับคำสอน สุดท้าย บางครั้งเราก็ต้องบอกว่า ปล่อยเขาไป ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น บางคนนั้นปล่อยไป ก็หายไปจากชีวิตเลยแต่บางคนปล่อยไปก็เกิดสำนึก กลับเนื้อกลับตัวได้ใครก็ตามนะที่สำนึกกลับเนื้อกลับตัวได้ เดินกลับเข้าสู่คันลองของธรรมคนนั้นก็ได้ไปต่อเหมือนพระฉันนะ แต่ใครก็ตามที่พ่อแม่สอนครูบาอาจารย์สอนแล้วโกรธเกลียดชิงชังข้างแค้นรับไม่ได้ ไปคนละทาง คนอย่างนี้พระพุทธองค์ก็ทรงใช้คำว่า เราก็ฆ่าเขาเสีย ฆ่าก็คือปล่อยเขาไปทางใครก็ทางมัน โยมทั้งหลายเราทั้งหลาย ชีวิตของเรานั้นสั้นมากเราจะแบกภาระ เราจะแบกชีวิตของคนอื่น ไปตลอดชีวิตไม่ได้ เราช่วยเขาได้ แค่ช่วงหนึ่ง ของชีวิตเท่านั้นแหละ เราช่วยตลอดไปไม่ได้หรอกเพราะอะไรเราไม่ได้อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ฉะนั้นใครก็ตามที่เราบอกได้สอนได้ก็บอกก็สอน ใครก็ตามที่บอกไม่ได้สอนไม่ได้สุดท้ายก็ต้องปล่อยเขาไปเหมือนที่พระพุทธองค์ทรงปล่อยพระเทวทัต และทรงปล่อยพระฉันนะ ฉันนั้นเหมือนกัน เอาละเย็นวันนี้แสงหมดพอดีนะก็ขอฝากศิลปะในการสอนคน ของพระพุทธองค์ให้เราทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เย็นวันนี้ขอให้มีความสุขสำราญบานใจ จงอย่าประมาทและกาดอย่าตกโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน อาโรคายาปารามาลาภาสันตุถีปารามังตานังเวสาสาปารามายาเตเนปานัง สุขังภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะสติภวันตุเตภวตุสัพ เทวดาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสะสติภวันตุเต